สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ตอนนี้ผมจะมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพนะครับผม ไม่ต้องมาแล้วครับ ช่วงเวลานี้ครับผม รถติดหนักทั้งนอกทั้งในเลยครับ คู่ขนานก็ สามเลนแน่นเอียด ข้างในก็เต็มหมดเลยครับผม ข้างใน ใครเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับ ถนนพระรามสอง ข้างหน้าน่าจะแถวบางมดฝนน่าจะตกแล้วครับ บางมดฝนน่าจะตกแล้วครับผม ไปไหนไม่ได้เลยครับ เลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับ ถนนพระรามสองครับ เลี่ยงได้เลยก็เลี่ยงนะครับผม ติดแงกนะครับ วันศุกร์สุขหันษานะครับ วันนี้วันศุกร์ ศุกร์ทำไมรถติดอย่างนี้ล่ะครับผม ดูแล้วครับ คอนเทนต์ผมก็นี่นะ คอนเทนต์ฝนตก คอนเทนต์ฝนตกรถติด ฝนตกรถติดนะครับ ถนนพระรามสองครับผม ไปไหนไม่ได้นะครับ ค่อยๆไปนี่นะครับผม ค่อยๆไป จักจักจักอยู่นี่แหละครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผม ใครเข้ามาดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ถนนพระรามสองเรารถติดแงกนะครับ ตอนเย็นวันศุกร์นะครับผม เย็นวันศุกร์ครับ ไปได้เรื่อยๆครับ อันนี้เพิ่งวิ่งได้นิดๆหน่อยๆครับผม เมื่อกี้นี้ก็จอดติดแงกไปเลยครับ อาจจะแถวบางมดฝนตกนะครับผม ฝนตกแล้วก็ รถติด ตกแล้วก็วิ่งไม่ได้นะครับผม ฝนตกแล้วก็วิ่งไม่ได้ เดินเอายังจะไวกว่านะครับผม เปรียบเทียบเลยครับ เต่ากับกระต่ายแล้วครับผม ถ้าเป็นเต่าก็เดินแซงกระต่ายไปแล้วครับผมเนี่ยครับ เลนไหนก็วิ่งไม่ได้ครับเลนไหนครับผมเลนไหนก็ติดแงกเหมือนกันครับ เลนไหนก็ติดแงกเหมือนกันครับผม เลนไหนก็ติดเลนนอกก็ติดเหมือนกันครับนี่นะครับ ติดเหมือนกันครับผม ไปทางไหนได้ก็เลี่ยงแล้วครับพี่น้องครับผมฝนก็ตกแล้ว ฝนก็มาตกแกล้งพวกเราแล้วครับชาวโรงงานครับผม พี่น้องชาวโรงงานแล้วครับตกมาแล้วตกมาแล้ว ใครขี่รถกลับบ้านก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับเปิดไฟใส่หมวก มานะครับผม มากันแล้วมากันแล้ว แขกที่ไม่ได้รับเชิญแล้วครับนี่แหละครับที่ทำให้รถติดก็เพราะอย่างนี้แหละครับผม ฝนตกดูท้องฟ้าเป็นน้ำนะครับ นึกว่าจะไม่มีฝนแล้วก็ยังกลับมามีฝนอีกแล้วครับผม ข้างในวิ่งได้เรื่อยๆนะครับข้างในครับ แต่ข้างนอกนี่ติดแงกเลยครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับช่อง YouTube นายอาทิตย์ชินทวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับผมตอนนี้แชร์ไปเลยครับเส้นพระรามสองรถติดแงกนะครับ ผมออกมาตั้งแต่เอกชัยแล้วครับ ออกมาตั้งแต่ถนนตัดเอกชัยหางแถวน่าจะอยู่นู่นมาแล้วครับผม ยังไปไม่ถึงไหนเลยครับผมนี่ ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผมช่อง YouTube นายอาทิตย์ชินทวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจทำช่องให้เติบโตขึ้นมาแล้วครับผม ตอนนี้ช่องกำลังเท่าไข่ไก่อยู่ครับยังไม่แตกงอกแล้วครับผมโอ้หนูไปกับลุงไหมหนูตากฝน มาแล้วครับผมมาแล้ว ฝนมาแล้วครับ ไปไหนก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ขับรถก็เปิดไฟใส่หมวกไว้ด้วยนะครับผม ข้างในติดแงกเลยข้างนอกก็ไปไหนไม่ได้นะครับค่อยๆตะดึบตะดึบตะดึบไปนี่นะครับผม ไปไหนไม่ได้เลยครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผมช่อง YouTube นายอาทิตย์ชินทวันนะครับ ใครเข้ามาดูก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมบ้างนะครับผม หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะครับถนนพระรามสองนะครับผมตอนนี้รายงานข่าวครับผมรายงานข่าว เส้นบาลุมน่าจะไม่ติดขนาดนี้นะครับใครกลับ หลีกเลี่ยงได้ไกลหน่อยก็หนีได้ก็หนีนะครับผมใครหนีไม่ได้ก็ติดแงกเหมือนผมนี่แหละครับ ใครหนีไม่ได้ก็ไปเส้นพระรามสองด้วยกันนี่แหละครับผม เส้นพระรามสอง ติดแงกติดแงกนี่นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่อง YouTube ช่องน้อยๆช่องนี้ก็รายงานข่าวให้ดูครับผม ยังไปไม่ถึงไหนเลยครับ ยังไปไม่ถึงไหนเลยครับผม ฝนมาแล้วครับผมฝนมาแล้ว มาแล้วครับ ฝากไว้ด้วยนะครับช่อง YouTube นายอาทิตย์ชินทวันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม คลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอบคุณครับ